ฮัลโหล สวัสดี day สามของเรานะคะ
นี่มัน day อันนี้มัน day
ไม่ไม่ เออขอเออใช่ <laughs> น้องไอบอกไม่ใช่ นี่มัน day สี่ใช่ เออจริงด้วย สวัสดี day สี่นะคะ แม่พูดผิด แม่จำวันผิด นี่วันนี้เราก็จะเดินทางไป
ตอนเราไปมา
สวนกวางนารา แล้วก็อูจิ เกียวโต นี่สมาชิกของเรา ในเช้าวันนี้ เมื่อเช้าสินี่กี่โมง เฮ้ย ลืมนาฬิกา
เดี๋ยวเราไปหาข้าวทานกันก่อนออกเดินทางนะคะ ร้านที่เราจะไปทานนะคะ ก็คืออยู่ตรงตึกมารุฮังฟู้ดคอร์ทค่ะ ที่ร้านนี้นะคะก็จะมีตู้ให้กดสั่งอาหารค่ะ ไม่ได้ถ่ายมาเลยค่ะ แต่ว่าก็คือจะเป็นอาหารเซตนะคะ เป็นราเมงแล้วก็ข้าวเซตค่ะ นี่เมนูที่เราเลือกกันมานะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ รสชาติก็อร่อยดีนะคะ แต่ว่าติดเค็มมากๆค่ะ
โอ้กินบะหมี่เย็นหมดเลย
เราว่าข้าวที่นี่น่าจะอร่อย
อืม อร่อยมาก เอ เรามาถึง narapark แล้วนะคะกำลังจะเดินไปที่ park นะคะ
ออกกำลังกาย
ไปหา เรากำลังจะเดินไปหาน้องกวาง
ช่วยอาหาร
ดูซิว่าน้องกวางเยอะหรือเปล่านะ
หรือจะกินขนม
อ่ะ
ขนมปังก็ได้
กระดาษ
ได้เลยที่เขา ก็ได้
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเลี้ยงกวางนะคะ เดสี่นะคะ
วัดจะปิด
วันนี้เรามาดูกวางตอนนี้
ตรงนู้นแน่เลย มันจะมีร้าน
อืมเราเดินไปดูป่ะ เออน่ารัก เออ น่ารัก อาริกาโตอาริกาโตอาริโออาริกาโตรู้เรื่องนะอาริกาโตอาริกาโต
ไม่อาริกาโตเลยเฮ้ยอาริกาโต
เอออาริกาโตอาริกาโตเอ้ยมันรู้เรื่องแล้ว
อย่างนี้
เออเออไหนอ่ะ
อาริกาโตก่อนอาริกาโต
อาริกาโต
อาริกาโต
เออ เออ เธออย่าตะกะสิ เธออย่าตะกะเธอใจเย็นๆ เธอใจเย็นๆอ่ะ
อุ้ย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 
น้องไอดู น้องไอดูมันมันฉลาดใช่
สวัสดีแหละ
โอเคโอเคโอเค โอเคดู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  โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวหนูให้มัน
เออเออน้องไอป้อนน้องไอป้อนแต่ตัวเขาใหญ่มากเลย
ว้าว
ว้าย อ่ะน้องไอ โอเคโอ้โอ้อย่าโยนอย่าโยนให้กับมือได้ค่ะ ใจเย็นๆใจเย็นๆแต่ถ้าชิ้นเล็กๆเราโยน โอเค สบาย อ๋อพี่เขาจุจุ จุจุแล้วมันสั่ง มันหิวอ่า
นั่งลง
เออ โอเค
นั่งลง
ทำดีๆ อ่ะให้ตัวนี้เราวิ่งหนีเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันไอ้นี่ เออวิ่งหนีเลย เออ อย่าให้มันเลียมืออย่าให้เลียมือ ให้เราวิ่งหนีเลย
และตรงนี้นะคะก็เป็นวัดอีกที่หนึ่งค่ะที่อยู่ในพื้นที่ของวัดไทโดจิค่ะ เราไป search หาใน Google มานะคะ เขาชื่อว่าวัดนิกัตสึโดะค่ะ ก็คือเป็นวัดที่อยู่ในพื้นที่ของวัดไทโดจิค่ะ ตรงนี้นะคะก็มีพี่คนไทยนะคะที่ไปเลี้ยงกวางด้วยกันเขามาแนะนำว่าให้ไปดูพระอาทิตย์ตกนะคะ ที่ตรงนี้เราก็เลยเดินขึ้นไปค่ะ ก็พบว่าข้างบนนะคะ มีศาลเจ้าแล้วก็มีพระนะคะ ข้างบนให้เรากราบไหว้ค่ะ
เอออย่างนี้อย่างนี้ก้องก้องสองทีแล้วก็ค่อยอธิษฐานยาวๆเลย
แรง แรงกว่านี้
เย่
ขอได้ของขอให้ได้ของที่อยากได้ในปู่ดิงกี้ดองกี้สาธุ เอาใหม่ ได้แค่นี้อ่ะวง
ก็ตรงระเบียงนะคะ ก็เป็นจุดชมวิวค่ะ ช่วงที่เราไปพระอาทิตย์กำลังตกดินก็เลยได้รูปที่สวยมากๆเลยค่ะ